สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์สบายๆนะคะ หลังจากอัปเดตครั้งที่แล้วเนี่ยมีมินิเกมเยอะมากๆเลยนะคะ รวมๆกันแล้วเนี่ยเราว่าถึง 10 เกมด้วยกันนะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยพาทุกคนนะไปเล่นมินิเกมบางอันแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เล่นทุกเกมนะคะ และในเกม Pet Simulator 99 นะคะ ก็จะมีมินิเกมนี่แหละที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้ loot ของดีๆด้วยนะคะทุกคน และอย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยมินิเกมทุกเกมใน map นี้เลยนะคะ ซึ่งมินิเกมตอนนี้ที่สามารถ loot ของรางวัลได้มากขึ้นถึง 3 เท่าเนี่ย ก็คือพีระมิดนั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ วันนี้เราว่าเราจะทำลายสถิติของตัวเองด้วยนะคะ หวังว่าเราจะได้ loot ของมากขึ้นนะ เอาล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการ loot ของเนี่ยจะขึ้นอยู่กับโชคหรือเปล่า เอาละค่ะ Classy Obby นะคะ เป็นเกมแรกนะคะที่อยู่ใน map นี้นะ แต่ว่าการเล่นหนึ่งครั้งเนี่ยก็อาจจะ loot ของไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะว่าเราจะได้อะไร เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูสถิติก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ อุ๊ย <laughs> เมื่อกี้ให้ทุกคนได้เห็นเวลานะคะ ที่เราทำสถิติไว้นะคะ ประมาณ 39 วินาทีนะ รอบนี้เราจะต้องทำลายสถิติของตัวเองค่ะ เอาล่ะ ไปกันเลย อันนี้นะคะมันมีแบบทางที่ยากกับทางที่ง่าย เราจำได้ว่าเราเคยไปทางที่ง่ายไปแล้วนะ เราจะมาทางที่ยากบ้างนะคะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้และแอบยากนิดนึง เย้ ได้แล้วเรียบร้อย รับ reward กันเลยค่ะ เย้ทำลายสถิติไหม เย้ new record นะคะ แต่ว่า loot ของได้แค่ 3 อย่างด้วยกันนะ เป็นของธรรมดามากๆเลยนะ เอา <laughs> สัตว์เลี้ยงเราเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ มินิเกมต่อไปเลยนะ อันไหนนะ เจอแล้วนะคะ เป็น Minefield นะคะ เข้าไปเลยค่ะ เป็นการหลบบอมนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะโดนเมื่อไหร่นะคะ นี่ไงเห็นไหม <laughs> เอาละค่ะ ชิบ เอาแบบปลอดภัยก่อน ตรงเข้าไปเลยก็น่าจะผ่านนะ เอาละค่ะ ไม่มีเวลาจับด้วยนะ แค่เข้าไปถึงเส้นชัยก็พอแล้วนะ เย้ loot gem ได้ด้วยเหรอ โอ้แค่ 700 เองนะคะ น้อยมากนะ เอาล่ะ ไปมินิเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะ อันนี้เราว่า Minefield อันนี้เราว่าง่ายนะคะ แต่ว่าของรางวัลก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เอาละค่ะ ต่อไปนะ Jungle Obby นะคะทุกคน ของที่ loot เนี่ยก็หน้าตาคล้ายๆกันทั้งหมดนะคะ เอาละค่ะ อันนี้เราเคยพามาเล่นหลายรอบแล้วนะ หวังว่าทุกคนน่าจะจำได้นะ แต่ว่าเราจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจ เอาละ เดี๋ยวให้ก้อนหินหล่นลงมาซะก่อนนั่นไง เรียบร้อย แล้วมันก็จะมีแบบเสียงสั่นๆนั่นไงลงมาแล้วค่ะตามก้อนหินไปเลยนะคะ แต่ถ้ามีเสียงแบบกรึ้งอีกเราต้องหลบนะคะทุกคนเอาละเรียบร้อย น่าจะเป็นลูกที่สุดท้ายแล้วนะ ข้ามข้ามข้ามไป มา แล้วก็ผ่านตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะ คิดว่าน่าจะผ่านไปได้แบบง่ายๆนะ9วินาทีอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะผ่านหรือเปล่ารับ reward รับ reward โอ้โห ไม่ทันนะคะอู้แต่ว่า loot lucky block ได้นะ ว้าวเจ๋งอ่ะทำลายสถิติไม่ได้นะคะสำหรับอันนี้ไว้เดี๋ยว cooldown เสร็จเนี่ยเรากลับมาแก้มือใหม่แล้วกันนะสัตว์เลี้ยงทำไมของเรามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะทุกคน เราเปิดมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าพอเราผ่านมินิเกมมา4ด่านเนี่ยสัตว์เลี้ยงของเราเพิ่มขึ้นมาอีก4ตัวน่าจะเป็นบั๊กนะคะเอาละค่ะต่อไปกันเลย ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำเรากำลังไปที่แอตแลนติสนะคะไปว่ายน้ำกับปลากันค่ะเป็นมินิเกมอีกอันนึงเหมือนกันนะคะที่เราชอบมาเล่นมากๆเลยนะ loot ของได้คล้ายๆกันนะคะเริ่มจับเวลาต้องรีบว่ายเข้าไปในห่วงเลยนะคะวันนี้เรามาทำลายสถิติค่ะเราไม่ได้ดูบรรยากาศอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่รอบเดียวน่าจะผ่านนะน่าจะทำลายสถิติได้นะคะ38วินาทีนะคะสถิติตอนแรกของเรานะอยู่ที่ประมาณ36วินาทีนะโห เป็นอีกอันนึงนะคะที่เราไม่สามารถที่จะทำลายสถิติไปได้นะคะโอเคตกปลานะคะทุกคน ไปเล่นเกมนี้กันตกปลานะเราไม่มีสถิตินะคะแต่ว่าเราอาจจะสามารถที่จะมาซื้อเบ็ดที่ดีมากขึ้นได้แล้วก็มาดูก่อนนะคะว่าเบ็ดนี้จะทำให้เรารู้อะไรได้บ้างนะ ซื้อมาแล้วเรียบร้อยโว้ เบ็ดใหม่เบ็ดใหม่ แตกต่างกันหรือเปล่าโอ้ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเจมนะส่วนใหญ่เป็นเหรียญไม่ได้รู้สึกเลยนะว่ามันดีกว่ายังไงนะคะ เบ็ดใหม่กับเบ็ดเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเบ็ดอันนี้คือ Advanced Fishing Rod นะคะบอกว่าจับปลาได้ดีกว่าแล้วก็รวดเร็วมากกว่าตอนที่เราคลิกนะอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าจริงๆค่ะแต่ว่าถ้าเราขยันนะเนาะมันก็อาจจะสามารถที่จะเก็บได้เยอะๆเอาละค่ะอีกอันนึงนะคะก็คือเหมืองขุดค่ะทุกคนสงสัยจะมีแร่เยอะนะ มาดูกันนะคะว่าที่นี่มันมีอะไรให้เราขุดบ้างทุกคนคะพลั่วของเรานะยังเป็นพลั่วไม้อยู่เลยอะ่ะ เฮ้ยคนจนนะ ถ้าอยากได้พลั่วที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะทำจากก้อนหินเนี่ยก็ต้องซื้อในราคา 12,000 นะคะเอาล่ะออกไปกันเลยดีกว่านะคะไว้เดี๋ยวเรามาซื้อพลั่วใหม่ อ้าวเราซื้อพลั่วใหม่ได้แล้วนี่นา นี่เลย โอ้โห สุดยอด ตอนนี้เราได้พลั่วใหม่แล้วนะคะ เป็นพลั่วทำจากหินนะ ลองดูสิ โอ้ รวดเร็วมากขึ้นนะคะทุกคน โอ้ แต่ว่าน่าจะได้แค่ช่วงต้นๆนะ ไปกันเลยค่ะ เอาล่ะ ออกมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ นี่คือพีระมิด obby นะคะ เพิ่มของรางวัลสูงสุดได้ 3 เท่าเลยนะ มีสถิติอยู่ที่ 1.33 ค่ะ เอาล่ะ ไปได้ 2 ทางเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าทางไหนดีทางไหนยากนะคะ แต่ว่ามาและเลือกทางขวานะคะ ขวาร้ายซ้ายดี แต่ทำไมเราเลือกขวาก็ไม่รู้ <laughs> ประตูบานใหญ่มากนะ ไม่มีที่ให้หลบเลยแหละ ต้องรอให้มันลงแบบสุดๆก่อน จังหวะมันไม่พอดีกันนะทุกคน <laughs> แอบยากอยู่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ 1 นาที 17 วินาทีแล้วนะ มาดูสิว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ทำลายสถิติ เย้ โอ้ รูทของได้ดีค่ะ แล้วก็ทำลายสถิติด้วยนะ เย้ ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาล่ะ มีอีกนะคะ เราจำได้ว่าแถวๆนี้น่าจะมีIce Obby เข้าไปเลยค่ะ Ice Obby นี่ก็เคยมาเล่นแล้วหลายรอบเหมือนกันนะคะ มา รอบนี้ก็ทำลายสถิติได้สินะ ไปทางที่ยากๆเลยละกัน จะได้ประหยัดเวลานะคะ โอเค หุย กระโดดลงเนี่ยหรอ โอ้โห น่ากลัว โอ้ มันลื่นด้วยนะคะ ต้องระวังดีๆอ่ะ โอ้ย ก่อนที่จะให้เราทำลายสถิติได้นะ เราว่าให้เราเล่นผ่านก่อนนะคะ อยากรู้จังเลยว่าของที่จะรูทได้เนี่ยมันจะยากสักแค่ไหนนะ ทุกคนนี่มันรอบที่100 ทุกคนจะหาว่าเราไม่ตั้งใจเล่นหรือเปล่า เราพยายามเล่นอยู่นะคะ ตรงกลางข้างบนขึ้น ขึ้น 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 โอเค รอ มาแล้ว อึ๊บ หลบ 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 อ้า เฮ้ย ยากอ่ะ รอบที่302นะคะ โอ้ย รอบที่303ค่ะ เอาล่ะ ใกล้แล้ว อยากให้ของที่รู้ได้ เป็นของที่ดีนะคะ ถ้ามันจะยากขนาดนี้ละก็นะ เอาล่ะ จุดนี้แหละ เป็นจุดแบบชี้วัดใจมาก โอ้ เดี๋ยวเราไปหลบตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็หลบตรงนี้ตรงนี้ ผ่านไปได้ โอเค ทำลายสถิติใหม่ด้วยนะคะ เรียบร้อย โอ้ 305 ครั้ง ไปดีกว่า เจอกันอีกมินิเกมหนึ่งนะคะ อันนี้ยากนะคะทุกคน เราเคยมาเล่นทีหนึ่งแล้วนะ มันรวดเร็ว แล้วมันก็สิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะเลยค่ะ โอ้โห เนี่ย แล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงเนี่ย โอ้ย <laughs> ไปต่อไม่ไหว มันจะให้เราแบบผ่านไปได้ไงอะทั้งที่แบบสิ่งกีดขวางเยอะขนาดนี้ เอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เห็นเส้นชัยแล้วค่ะ เย้ ทำลายสถิตินะคะ แต่ว่า loot ของน้อยๆมากเลยค่ะ ว้า นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ซะอีกนะคะ ลงไปแบบไม่ใช้กระเช้าเลยดีกว่า เอาละค่ะ ไปต่อกันเลยนะ อะไรอีกนะ มีอะไรให้เราเล่นได้อีกนะคะ มินิเกมที่นี่นะ เยอะเหลือเกินนะคะ โอเค Chest Last นะคะ อันนี้น่าจะให้สัตว์เลี้ยงของเราพังกล่องสมบัตินะ แล้วก็ loot ของไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ของรางวัลเยอะเลยค่ะ น่าสนใจมากๆ กล่องก็พลังสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะโว้โห เหมือนจะมีโอกาส loot สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ได้ด้วยนะเกมนี้ โอเค เรียบร้อย โอ้ มี item ด้วย น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะคะ area นี้เอาไว้แบบฟาร์มเหรอ นี่เราเคยเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเขากันนะ ไปเจอกับคุณเพรสตันตัวใหญ่ เหมือนเกมใน Roblox เกมหนึ่งเลยนะ ที่เราชอบเล่นนะ คุณเพรสตันตัวใหญ่ยืนรอเราอยู่นะ 1 นาที 30 วินาทีแล้วค่ะ โอ้โห อีก 15 วินาทีนะคะ ใกล้จะถึงปากของคุณเพรสตันแล้วทุกคน เราจะผ่านไปได้หรือเปล่า 2 นาทีแล้วค่ะ 2 นาทีแล้ว โอ้ย challenge นี้เราจะทำได้ไหมเนี่ย เข้าไป เข้าไป ค่ะเย้ <laughs> New Record นะคะ loot มาได้ 2 อย่างเท่านั้น โอ้ย ไม่คุ้มเลยจริงๆค่ะ ว้าวนี่เลยค่ะ น่าจะเป็นมินิเกมอันใหม่นะ ขุดเหมืองขั้น Advanced นะคะทุกคน เอาล่ะ เอ้า พลั่วอันเดิมนี่ เป็นพลั่วหินนะคะ มาดูซิ โอ้ อันอื่นราคาแรงมากๆนะคะ คงซื้อไม่ได้ พวกนี้ไม่แข็งแรงพอที่ทำให้เราขุดได้นะคะ หมายถึงว่าต้องอัปเกรดจากรอบที่แล้วหรอ อดเล่นมินิเกมอันนี้เลยนะคะเอาล่ะ ไปดูต่อกันเลยดีกว่านะ ไม่รู้ว่าจะมีมินิเกมอันไหนอีกหรือเปล่านะคะ โอ้ มินิเกม Lucky Block ค่ะ ไปกันเลย กล่อง Lucky Block เนี่ยจะทำให้เรา loot ของได้เยอะเหมือนกันค่ะ เท่าที่สังเกตมานะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีอะไรให้เราทำลายสถิติอ่ะ ไว้เดี๋ยวเรามาเล่นใหม่ให้ดูแล้วกันนะคะเอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับมินิเกมทุกเกมใน Pet Simulator 99 คะ มีทั้งอันที่เราทำลายสถิติเดิมได้ แต่ว่าก็ได้แค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ loot ของได้น้อยมากๆเลยนะคะ จะมีอันนึงที่สามารถ loot ของได้เยอะนะคะ นั่นก็คือพีระมิดนั่นเองค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่เป็น mini search ก็ได้นะคะ ถึงทำให้เราได้ของเยอะขนาดนั้น ไว้ยังไงถ้าใครเห็นว่าเขาโชว์ขึ้นมาว่ามินิเกม search เมื่อไหร่ อย่าลืมเข้าไปเล่นดูแล้วกันนะคะ เราจะสามารถรับ reward ได้เพิ่มขึ้นถึง 3 เท่านะ แต่ก็ยังมีอีก 2-3 อันนะคะ ที่ทำลายสถิติเดิมไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าวันนี้เรา success แล้วกันนะ ได้พาทุกคนมาเล่นมินิเกมทั้งหมดนะคะ เอาล่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ